โอ้ยหดบักแตงแหม่
โอ้ยอีหา โหดบักแตงแม่บักฮามึงเอ้ย
บ่แมันสันไฮโลได้ยัง
บักห้าจะได้บักห้าน่ะจะไปด่ากูข้างล่างตอนยุกูอยู่กับเมียมึงจะมาด่ากูได้หัน
โอ้กูมาเงินกระเทยเอาเมียแต่
ในหลักกระเทยบ่ถวน
เพิ่นน่ะไปโหดสวนไปแต่ยามมื้อเช้าไปแท้แต่ผู้เดียวของอยู่ในสวนหันหลายอันเป็นของปลูกผักกาดหัวผักบัวพร้อมบักแตงสร้างกะเรามีข้อดีบักแตงสร้างกำลังกี่จุงจอหน่วยพ่อทอดำผ้าก็มีแล้วว่าอยู่ มาคือยังอันนั้นซุ่มอันนั้นเขาอ่านข่าวแล้วซุ่มนี่เป็น
ชมภาษาใบนะบ่
ภาษาใบ
เอาเทื่อเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นบ่ได้เข้าใจนะนะ
โอ้โอ้เอาเพิ่นน่ะไปเที่ยวสวนตักน้ำรถโหดบักแตงพอแย่งไปแย่งมา
เออเอาไหมเอาไหม
ก็เลยพ่อบักกอล้อบักแตงอ่อน เพิ่นน่ะคิดอ่อนซ่อนเห็นบักแตงหน่วยนั่นพะลำเตยใส่บักแตงความเพิ่นเตยเพิ่นมันว่าได้
ว่าจังไดล่ะ
เจ้าคือยังขอรอเจ้าผู้ว่าขอรอมาคือคอตอกซิวคือคอตอกซิวข้อกิ้วกิ้วแล้วทำไมโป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 ไอโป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 สั่งมันโกกว่าสวนนั้นหน่อพี่นาพี่นวลนาละนาพี่นวลนาโอ้ยมักครึ่งหนึ่งอยากดึงเดี๋ยวมักครึ่งหนึ่งอยากดึงเดี๋ยวอยากดึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำถ้าก่อยเคียกอีตาเขียวนั่นกัน
อีหยัง
ไม่อยากคว้าเขาเนี่ยเท
กูสร้างมึงซื่อๆนี่ล่ะ
นี่ล่ะ เขาเขามาน้ำกันเขาผิดกันเขาก็มาระบายทึ่งห่านนึงชีล่ะ
ค่าตัว ค่าค่าตัวหาร้อยนึงมึงก็เหรียญค่าเท
โลดศาสตร์ได้มีงาน
มึงมาได้ยินหมอลำปวดวาติ
ว่าจังไหน
เออ
เด็กเด็กแม่ปฏิภาณเห็นหนังประโมไทย
โอ้ยมันหนังโปรโมทไทยคือหนังโป๊บุ
บ่แม่
หนังโป้ใส่หนังประโมไทยคือหนังตะลุกมันก็จะเสียบ
เออ ดิเพิ่นยังรับบ่จบ
ยังมาจบเตี๋ย
เออบักแตง
อ่ะกูกระเต้นท่าหนังประโมไทยมึงมาหยัดหัวสเตียงอีหัน
เอาสูเดียวเดียวสูจังสูกันให้กูล่ำซะก่อน
เออ
อาจจะไม่น่าที่รับจากกระลำทำไมหมอลำ
เอาเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดยัง
พอจะล่ำจบแล้วเลยปิดเอาว่าแวบ ว่าแวบ ว่าแวบ คิดว่าเพิ่นสิยำกินแก่เจ้าเมื่อยหิวว่าแม่นเป็นตะคิวเขาซ่อมดูผันบ่แม่น ว่าแม่นพี่ปอบไปหากินไก่ ได้บักแตงแล้วแลนเหลียวงวกพุ่นงวกพี่ งวกพุ่นแล้วก็งวกพี่
แล้วก็แลบลิ้น
งวกพี่ แล้วก็งวกพุ่น หาลี่จะว่อนบังนั่งลงไปบังไม่นั่งลงบังจะโค่นลุง ยับไป
นางลงบอก
พุ่น
เออนั่งลงนั่งลง
เออ นั่งลงไปบังไม่นั่งลงบังจะโค่นลุง เอาบักแตงลงจุง เอาบักแตงลงจุง ใส่บักแตง เอาบักแตงลงจุง อีสีมุมปากเมา
เดี๋ยว ไม่กลัวให้ได้ถือ สิวายกระบายช่วยไม่ได้ดนตรีตีไม่มีสิทธิ์ห้ามพูด
เออ เอาบักแตงลงจุงอีสีมุมปากเมาเลยหลงเดา เดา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  หน่วยบักแตงมีแห้งหลายจนตาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าขึ้นมาก่อนสิอยากอายพ่ออยากอายเมียอยากอายลูกค่อยไปค่อยทำ
ให้มันสมบทบาทเป็นหมอลำผู้นักแสดงเขาต้องเห็นให้มันสมบทบาท
เอาบทบาทกับบทบาทไอ้สัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้าได้นี่
ผม
คอยที่เบาชูแป้งการเล่น
เออ
เดี๋ยว
มันต้องเล่นสวมบทบาท
เดี๋ยว
เอาหัวเอาหัว
ผม
มันหลุดดีแต่หัวหัวกระบด เอาแม่บัดมันหลุดแล้วบัด
ว่า ว่ามันงูกินก่อน
กูว่าแม่นแม่งซี่
อันนั้นก็หัวกับหัวเนี่ยเรามาเล่นตัวละครยังเม็ด
อีหาป่อนกูว่าแมงแมงแมงซี่ปลาขาวแถวมุกดาหารน่ะมันบินขึ้นมานะแม่
กูสวด
หอดใช้แล้วกูว่า
กำลังข้างกำลังข้าง
หอดกระข้างบอก
หอดกันเดา หน่วยบักแตงมีแห้งหลายจนตาข้าง
อาจจะจะอาจะอา
ตาข้าง
อาจจะอาจจะอาจจะเออ
ทำมาคืออีจืนนะ มีแห้งหลายจนตาข้างเสียงข้างอยู่หินหิน
บ่คือจะได้ลูกศิษย์แล้วแม่
ข้างข้าง
อาจจะอาจจะอาจจะไม่อีคือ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 อีไตอีไตอีคือ
ออกมาข้างคือภาษาญี่ปุ่น
ข้างภาษาไทยข้างภาษาไทย
ข้างภาษาไทย
ข้าพเจ้าไพ่บอก
ภาษาไทย
เออ
เฮ้ยกว่าได้ยินหมอรับบทข้างอยู่
ว่าจังไหน มันข้างหรือเบงขี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันไม่ได้ยินแต่หึงกันเนี่ย
ได้ยินตอนนั้นมือน่ะเขาไปเข้าห้องน้ำจะพาผู้ใดบุหมอรับนี่แหละเขาไม่รู้ว่าคณะใด
เอาสูไปจอบกูปะนันที
ว่าได้จอบมันเป็นสันดานคอยซื้อๆ
อยากน้ำคือบ่บอก
ไว้
โอ้ยผู้ใดที่จะบ้างอยากเอาเนาะ
บอสใหญ่มือกองจัดในจะดอก
โอ้ย เรียนไลฟ์บ่ได้เรียนไลฟ์บ่ได้ เมียข่อยสิหึง
เอาข้างกำลังตาเลียกกำลังตาเลียก
เอาเอาข้าง เสียงข้างอยู่หินหิน
อาจจะเอา
อยู่หินหิน
จะเอา
เลี้ยวเห็นเอียงทอกำปั่นบักขั้นหายก็กลัวก่อย หน่อยบ่นั่นบักแตงสร้างขาดค่า มิจิลี
ขาดค่ามึงต้องโป๊ะลงจากสิแม่กองแม่
เอาเอามันหัก เอาเอาไม่หนึ่งสองสาม หน่อยบ่นั่นบักแตงสร้างขาดค่า
โอ้ยผู้ใดจ้างมือกวางแม่ไว้
เอาสุบนัดกันดีก่อนขึ้นมัน
โป๊ะแม่ โป๊ะแม่
โปะขาดโปะนะ
โอ้ยบาดยักออกกับเมียคือเขาหูดีอยู่นะชุดนี้
โอ้ยกับบักแตงเนาะ สมัยเก่าเนาะมันมาสิมี มันมาสิมีเซ็กถ้อยคือซูมือนี่
อุ้ยหัวใจหอดเซ็กถ้อยมาเที่ยนี่
โมจักจังเลยเขาไม่เบิ่ง
ไอ้ยังเสียงค่อย
เออ
เอาแขนแอวเด้อเถ่าที่ของเจ้ามันหน่อย
ตาลากับหัวจักน้ำเขาแบบนี้
เอามัดใส่แอวคือปลัดคิกดิมันนะ
โอ้ย ไม่เป็นข้างล่างโอ้จ้ะ
เออ
นะ
โอ้ยมันมีแต่หลายพันปีแล้วเอาบุญบังไฟน่ะ
เสียถ้อย
โอ้ยเออ
อาเสียถ้อยก็บุกรักไม่เดียว
เออบุญบังไฟ
อุปา
เห็นบ่หัวแดงแดงม้วนพ้น
โอ้ย
บ่เห็นบอกเขาหาบไปหาบมากกับกีบักพีกไปน้ำทางงั้นบุญบังไฟ
เออปลัดขีก
เอออยากบ่
เอาตาเลียกตาเลียก
เอาหอดใส่ดาวบ่น่ะ
หอดสาวจึก
พ่อตาเลียก
จะเศร้าล่ำก่อนนี้แล้วจ้ะคอยเมื่อยเมื่อยล่ำก่อนนี้ยับ
เฮ็ดไปให้มันสมค่าจ้างเพิ่นเนาะ หอดใส่บุญ
ว่าใช่
สักจึกสักจึก
อหยังสักจึกมันสิมีก่อนแล้วมาสักจึก
เอา
หักแม่
หักหักหัก
แนกเมาเราปักแตงสร้างหักโปะ
ขาดค่า ขาดค่าอืมมิตรจีรี
โป เออรับบท
พ้นว่าพ่อจีวีเที่ยวออกกับบ่ได้ทั้งปลายนั้นบัดอยู่ใน สาวจองอ๋องเพิ่นเลยให้ว่า ให้ให้ให้ ให้ให้มันคือกว่านั้น
ห้ามห้ามห้าม
มาให้บ่เป็นตะลี่ตนเด้อสู
ให้เป็นตะลี่ตนนี้
ให้เป็นตะลี่ตนก็ดี
เดี๋ยว ว่าตีว่าขากูก็ว่าเสียหายออกเอา
ลาหำออก มันเอาหำไปเสี่ยงไว้ใจสู
คอยตัดไปเฮือนกับเมียคอยอยู่บน
ที่
หัดแข็งไว้คือก่อน
โอ้ ยมาเบิ่งหำมึงนอกมือเพียน แหล่จักแต่เต้านี่
เอาคือเห็นของเขา
โอ้ยบ่เห็นจะไดนะมันมากนอกคอยไหม ตั้งแต่เป็นงานปูอยู่กาฬสินธุ์เลย
น้องชื่อว่าจังไหนก่อน
น้องสู
เอ๊
แต่สมมติแต่สมมตินี่เขาเบาๆนั่นแหละ
สุ
เดี๋ยวนี้ไล่สดได้เนี่ย
เออแล้วแต่
<laughs> สุหยัง
ฮะ
สุหยัง
สุสาน
ว่าเป็นสุนัข
ฮอดใส่แล้วบัดนี้
ว่าคอยหายแล้ว
เลยให้ว่าฮืออื้อเอื้อนหาแม่
แม่
เอื้อนหาแม่
แม่
เอามาคือคุ้ยหน่อยเอื้อนหาแม่ แม่นไพนอที่มาเอาออกไข่ข้าวนี่จังเป็นเว้นเสียงเพ่นดังตึง ตึง เสียงเพ่นดังตึง ตึงตีสัญญากินเขากองสาวจงหองเขาว่าท่านได้ปั้นปะนอนให้ว่าอยู่สวนส่วนว่าพอเพิ่นนั่นบ่